หลังจากงาน Nine Entertain Award
ครับ
ค่ะ
2014 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยนะฮะคือขณะที่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์เนี่ยขึ้นมารับรางวัลครอบครัวแห่งปีของงาน Nine Entertain Award 2014 เนี่ยนะครับปรากฏว่าน้องวันใหม่ขึ้นมาด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยเอาตรงๆพี่ตั๊กเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็เลยไปถามว่าน้องวันใหม่เนี่ยเป็นลูกของหนุ่มๆคนไหน
อือหือ
จนสุดท้ายกระแสในโลกออนไลน์กระแสในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กกระแสในโลกอินเทอร์เน็ตทั้งหลายมีการไปพูดต่อว่า
ค่ะ อือหือ
กับพี่ตั๊กมยุราว่าเอ๊ะทำไมไม่รู้
อือหือ
มันหลายๆคนไม่พอใจนะฮะบอกว่า
อืม
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหลือเกินอะไรอย่างนี้
อือหือใช
ท่าน่ผู้ชมฮะคือพี่ตั๊กเนี่ยขอบอกอย่างพี่ตั๊กเขาเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะเป็นคนที่เครียดกับเรื่องพวกนี้มาก
ใช่ ใช
จริงจ่ริง
เพราะว่าเป็น
ๆฮะ
ก็เรียกว่าเป็นคนละเอียดอ่อนนะคะ
เขาเป็นพี่ตั๊กเป็นคนละเอียดมาก
แต่ว่าพี่ตั๊กเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่าน Instagram นะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าได้โทรศัพท์คุยกับคุณแม่และคุณบอยเมื่อเช้านี้ว่าไม่ทราบจริงๆ เรื่องน้องวันใหม่ แค่อยากขอร่วมชื่นชมความน่ารักของน้องเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอื่นใด ทุกอย่างเคลียร์แล้ว คิดว่าประเด็นนี้น่าจะจบลง ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ค่ะ แต่อย่างน้อยครอบครัวฉัตรบริรักษ์ก็ได้ follower เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน คือพี่ตั๊กมยุราเสวตศิลา
ก็แน่นอนทางกลุ่มแฟนคลับของคุณบอยปกรณ์ก็น้องวันใหม่เนี่ยได้แสดงความคิดเห็นว่าพี่ตั๊กอาจจะไม่ทราบจริงๆ
ค่ะ
เราเชื่อว่าไม่ใช่พี่ตั๊กคนเดียวดาราหลายๆคนก็ยังไม่ทราบ
อือหือ
อืม
เอาจริงๆไอ้แจ็คเมื่อกี้ยังเพิ่งมารู้เลยใช่ไหมฮะ
น้องวันใหม่คือ ใครครับ
อ้าวนี่ดูสิ
เอาอีกแล้วเมื่อวานก็เพิ่งเล่า
ไม่ที่เจ๊เล่าไงผมกำลังย้อนถามอีกทีหนึ่งแต่ผมมารู้แล้วว่าตอนนี้เป็น
พอก่อน ตอนนี้รู้แล้ว
รู้แล้วตอนนี้ผมรู้
คือบางคนก็ยังไม่รู้คือน้องวันใหม่นี่ก็คือเมื่อวานก็เพิ่งเล่าไปในรายการ
ครับ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะว่าน้องวันใหม่มีหนังสือแพรวมั้งที่เขาถ่ายแบบกัน
ครับ
อือหือ
แล้วเสร็จแล้วคุณบอยเนี่ยเขาถูกชะตากับเด็กคนนี้เหลือเกิน
อ่า
เด็กคนนี้ถึงขนาดว่ามากกี้เป็นคนเล่าพี่ฟังพี่มดเชื่อไหมว่า บอยเนี่ยกลับไปหาเด็กคนนี้ตลอดเลย
อือหือ
อืม
กว่าที่จะเอามาเลี้ยงแล้วในที่สุดเขาก็มาถามแม่เขาว่าเขาจะเอาเด็กคนนี้เข้ามาเลี้ยงที่บ้านซึ่งทุกคนก็
อือหือ
happy หมดทั้ง3 คนแล้วเด็กคนนี้เข้ามาปุ๊บน่ารักฉันมีโอกาสไปเยี่ยมเขาที่บ้านมาแล้ว
อือหือ ก็น่ารักจริงๆ
ผมตามอินสตาแกรมแล้ว
น่ารัก
อ่ะน่ารักม
น่ารักกดไลค์ทุกรูป
น่ารัก
าก
อ่ะ
แล้วปรากฏว่ามีคนตามเด็กคนนี้ถึง500,000 กว่าคนทางกลุ่มของแฟนคลับคุณบอยก็โอเคน่ารักดีนะครับทุกอย่าง
ค่ะและต้องบอกว่าคุณบอยปกรณ์เนี่ยได้เม้นกลับเข้าไปในอินสตาแกรมของพี่ตั๊กด้วยว่าไง
นี่
ว่าไงฮะ
บ้าง
เขาบอกว่าครอบเขาเป็นใต้ภาพนะครับคุณบอยเม้นในอินสตาแกรมพี่ตั๊กบอกว่านะครับครอบครัวฉัตรบริรักษ์เนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่ตั๊กและรักพี่ตั๊กเสมอนะครับ ความจริงบ้านผมเนี่ยก็เป็นแฟนคลับพี่นะพี่ตั๊กโดยเฉพาะแม่ผมเนี่ยชอบพี่ตั๊กมากเลยครับหวังว่าจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ้างนะครับพี่นี่
นิตยสารไม่ใช่แพรวขอโทษนะฮะนิตยสารสุดสัปดาห์
อ่
อือฮึ
นิตยสารสุดสัปดาห์
า
ค่ะ
นะฮะที่ตอนนั้นก็เอาแบบว่าดาราผู้ชายหลายๆคนเนี่ย
ใช่
มาถ่าย
อือฮึ
ซุปเปอร์สตาร์เหมือนกันก็มีหนึ่งในนั้นก็มีคุณบอยปกรณ์ด้วย
ใช่
ค่ะ
นะอันนี้ก็จบด้วยดีพี่ตั๊กอย่าคิดมากเป็นห่วงพี่
ใช่ อย่าคิดมากอย่า
ทุกอย่างต้อง
ตั๊กเป็นคนที่เครียด
คิดมาก
คลี่คลายเหมือนเดิมครับผมอะไรที่ไม่รู้ก็คือไม่ผิดครับผม
อ๋อเหรอ
ทุกคนรักพี่ตั๊กโดยเฉพาะพวกเรานะคะ
ใช่ครับ